ถ้าย้อนไปนะครับนะในปีที่แล้วเนี่ยน้ำท่วมยะลานราธิวาสเรามีการตั้งศูนย์บัญชาการส่วนหน้า
อืม อา
พอหาดใหญ่รอบนี้ไม่มีศูนย์บัญชาการส่วนหน้า
ๆ
นะฮะ
เออ
อ่านอกจากไม่มีศูนย์บัญชาการส่วนหน้าไม่พอนะครับยังไม่มีศูนย์บัญชาการแก้ปัญหาสถานการณ์วิกฤตอีก คือไม่มี center นะฮะอ่าพอไม่มี
อือ ๆ ๆ
center คราวนี้วุ่นวายละ นะ
อืม
วุ่นวายแล้วก็สองปัญหาเนี่ยผมก็ต้องตำหนิมากนะผมพูดหลายรายการเลย ปัญหาคือตัวนายกรัฐมนตรีนะพี่หนูเราเนี่ยไม่รู้เรื่อง
ครับ อืม
พอมาจากอะไรครับเอ่อประเภทพี่หนูเขาเป็นคนประเภทผู้สุขนิยมอ่ะ
อืม
นะคราวนี้เจอของจริงคือคือเมื่อก่อนเนี่ยเป็นรัฐมนตรีเอ่อ
ครับ
คนก็จับต้องไม่ได้ว่าเฮ้ยรู้จริงหรือไม่จริงถูกไหมครับเพราะมันมันหลบซ่อนอยู่ไง
อืม
พอรัฐมนตรีว่าการเนี่ยทำงานเป็นหรือไม่เป็นเนี่ยคนมันไม่รู้
อืม
ถูกไหมครับแต่พอวันนี้มานั่งเบอร์หนึ่งแล้วเนี่ย
อืม
คนมันเห็นแล้วไงว่าเฮ้ยไอ้นี่ ก็เหมือนคนเป็นปลัดกระทรวงอ่ะเดิมทีไหมก่อนเป็นอธิบดีเอ้ยไม่รู้ไอ้นี่เก่งไม่เก่งเว้ยหรือไปรองปลัดอ่าพอเป็นปลัดแล้วนะอ่าคนก็จะรู้แล้วว่าวิสัยทัศน์เป็นยังไง
อืม อืม
นะครับอ่า
ครับ
การสั่งการเป็นยังไงการตัดสินใจเป็นอย่างไรอ่าพอมาเจอพี่หนูปั๊บนะ
ครับ
เอ่อพี่หนูเนี่ยนะครับ พอช่วงเอ่อเข้าสถานการณ์วิกฤตนะพี่หนูก็อ่า ก็โยนพี่ธรรมนัส โยนพี่เอกนิติ นะมอบลงมาอ่าพี่ธรรมนัสมาก็เอ่อก็ขาดประสบการณ์นะครับ
ครับ ครับ
นะอ่าพอขาดประสบการณ์ก็มีปัญหากันไอ้นู่นไอ้นี่ไอ้นั่นอ่ะพี่หนูเอาใหม่คราวนี้
ครับ
โยนผู้จัดการทหารสูงสุดเลย นะอาศัยมติครม.แต่งตั้งให้ผู้จัดการทหารสูงสุดเป็นผู้จัดการเหตุการณ์
อืม ครับ
นะอ่าแต่ไม่มีไม่มีศูนย์บัญชาการวิกฤตไม่รู้ชาวบ้านไม่รู้จะไปอยู่ไหนอ่าทีนี้
เออ
ปัญหาคืออะไรครับ ประชาชนอันนี้ไม่มีใครพี่ว่าคนมองไม่เห็น พี่หนูเนี่ยเป็นนายกรัฐมนตรีแล้วบวกรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย
ครับ
อันนี้คือตัวจุดตายเลย
อือๆ ๆ
พี่หนูเนี่ยไม่เข้าใจว่า กระทรวงมหาดไทยเนี่ย รับผิดชอบเรื่องนี้ตั้งแต่ต้นทางยันปลายทาง
อืม
เพราะนั้นพี่หนูเป็นนายกถามว่าต้นทางคืออะไรต้นทางก็คือเอ่อปภ
ครับ
เอ่อ
อืม
กรมบรรเทาสาธารณภัยอาวุธยุทโธปกรณ์เรืออยู่นี่หมด
อืม
เอ่อปลายทางคืออะไรเยียวยา
ครับ
เห็นไหมครับมหาดไทยรับผิดชอบต้นทางยันปลายทาง พี่หนูเป็นนายกด้วยบวกรัฐมนตรีมหาดไทยด้วยพี่หนูยิ่งต้องมีพลังมากมายมหาศาลเพราะพี่หนูคุมอะไรครับคุมกรมน้ำด้วย
อา เออ ๆ
วันนี้เห็นไหมครับ
อา ๆ ๆ
กรมน้ำตั้งขึ้นมาสมัยพี่ป้อม ใช่ไหมครับอ่าให้ให้ขึ้นกับนายกรัฐมนตรีเลยเลขาน้ำอ่ะ
ครับ อืม ๆ
อ่าเห็นไหมครับ
อือ ๆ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 
แต่ประเด็นสำคัญคืออะไร นิสัยพี่หนูนะเอ่อเอาการเมืองมามากเกินไป ชอบแต่งตั้งคนนอกวาระ
อืม
นี่คือประเด็นปัญหานะแต่งตั้งคนนอกวาระคืออะไรพี่หนูย้ายเลขากรมน้ำนะออกไป
อืม
นะตอนนี้เลขากรมน้ำเออเขาเรียกว่าเลขาอะไรสนทอะไรอ่ะนะ
ครับ สนช สนชช ใช่
อ่าสนชว่างอยู่ อ้าวเลขาไม่มี
ครับ
ให้รองเลขามารักษาการแทนได้ถูกต้อง แต่รองเลขามันจะสั่งอะไรเป็นน่ะไม่ไม่ใช่มันจะสั่งอะไรได้เท่า
ครับ
authority เท่าเลขา
อำนาจไม่เต็ม อำนาจไม่เต็ม
อำนาจไม่เต็มถูกไหมครับเพราะฉะนั้น
อา ๆ
มันก็ผิดฝาผิดตัวตั้งแต่อะไรครับเมื่อไม่มีเลขาอ่าสตนชแล้วถูกไหมครับมันก็ไม่มีการประชุมถูกไหมครับ
อืม
เห็นไหมครับการประชุมส่วนกลางมันไม่มีความจริงแล้วจบอยุธยามันก็ต้องถอด
ครับ
สมการแล้วเฮ้ยว่า
ครับ
ต่อไปจะไปที่ไหนวะ อันเนี้ย
ครับ
เอ่อเลขาสตนชต้องประชุมร่วมกันแล้วกรมอุตุกรมปภอะไรต่างๆเนี่ย นะคือ
อือๆ ๆ ๆ ๆ
แล้วก็ เอ่อวางกำหนดแนวทางแล้วก็ส่งลงไปที่อะไรที่ผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาผู้ว่าราชการจังหวัดพัทลุงสตูลถูกไหมครับ
อืม อืม อืม
นี้ตั้งแต่เริ่มต้นเลย พอไม่มีเลขา ก็ไม่มีการประชุมประเมินสถานการณ์น้ำ นะ
อืม
อ่าผมผมฟันธงเลยว่าไม่มีอ่ะอันนี้ว่าที่ผมเช็คมานะอ่าทีนี้อันเนี้ยก็ปัญหาอ้าวทีนี้ปัญหาที่สองอ้าวพี่หนูก็ชอบแต่งตั้งนอกวาระอีก
ครับ
ผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาเอา
อา
ย้ายเขาออกไปเป็นรองปลัดกระทรวงมหาดไทยผมไม่ได้รู้จักไม่ได้สนใจนะว่าจะแต่งตั้งใครไม่แต่งตั้งใครแต่ว่าไปย้ายเขานอกวาระเอาผู้ว่าใหม่ลงไปผู้ว่าใหม่เพิ่งไปได้เดือนเดียวเองเอ่อ
อืม ครับๆ ครับ เออ
ขับรถออกจากจวนเนี่ยยังหลงทางเลย
<chuckles>
เห็นไหมครับเห็นไหม
เออ ๆ
เพราะนั้นมันก็ผู้ว่าใหม่ไปยังยังไม่รู้ว่าทางไหนไปทางไหนไม่รู้ว่าเอ่อจะต้องสั่งใครแล้วไม่รู้ว่าเออคนไหนขยันคนไหนเก่งไม่เก่งเรื่องอะไรถูกไหมครับมัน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 ไอคนเก่งบางทีมันหลบซ่อนอยู่อะนะ
ครับ อือ ๆ อือ ๆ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  อือ
คือเห็นไหมครับ
ๆ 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 ๆ
ปัญหาของพี่หนูชอบแต่งตั้งคนนอกวาระ อ่าเนี่ยชอบ
อือ ๆๆๆ
หลักเกณฑ์มันปีหนึ่งให้แต่งตั้งหนึ่งครั้งแต่พอไปใช้การเมืองมากไปมันก็มีปัญหาแบบนี้อ้าว
ครับ
อันนี้
ครับ
ปัญหาเรื่องการเอ่อบริหารงานบุคคลจบแล้วนะฮะพอมาเรื่อง
อือฮึ
ครับ
บิ๊กโจ๊ก อา เชิญ เชิญต่อ เชิญต่อ เรื่อง สาม ก่อน เรื่องสาม
อ่า
ก่อน
อ่าพอมาปัญหาเรื่องการแก้ปัญหาเอ่อในกรณีน้ำท่วมแล้วนะ
ครับ
พี่หนูเนี่ย เข้าใจเลยนะฮะอันนี้พูดให้พี่อาร์ตฟังเลยว่า
อือฮึ
ในฐานะพี่อาร์ตก็เป็นข้าราชการเก่า พี่หนูเนี่ย
อืม
รู้อยู่แก่ใจว่าตนเองนั้นเนี่ย ไม่เป็นมวย ไม่เป็นงาน นะ
อืม
อ่าก็เลย ปอดปอดแหกนะก็เลยไม่กล้าที่จะเอ่อไปเป็นผู้จัดการเหตุการณ์เอง นะ
ครับ
อ่าทั้งที่ตัวเองเป็นทั้งนายกเห็นไหมครับเป็นทั้งรัฐมนตรีมหาดไทย ทีนี้ถามว่าพอมีมติครม.ให้ผู้จัดการทหารสูงสุดลงไปเอาถามประเด็นนี้ก่อน
ครับ
ผู้บัญชาการทหารสูงสุดก็จบมาแบบผมถูกไหมครับจบเตรียมทหารมาจบโรงเรียนร้อยมา
อืม อือ ๆ
เราเนี่ยจะไปรู้ได้ยังไงว่าอธิบดีกรมนั้นอธิบดีกรมนี้อธิบดีกรมนั้นของมหาดไทยอ่ะรับผิดชอบเรื่องอะไรทำอะไร
อือ ๆๆ อืม
ก็ต้องไปไปศึกษาก่อนถูกไหมครับ
อืม อืม
นะแล้วถามว่าผู้จัดการทหารสูงสุดเนี่ยจะไปสั่งอธิบดีกรมนั้นกรมนี้มันจะทำเต็มที่เหรอเพราะว่า
ครับ
สุดท้ายก็ย้ายมันไม่ได้ให้คุณให้โทษไม่ได้ถูกไหมครับแต่ถ้าพี่ผมบอกงานอย่างนี้นะถ้าพี่หนูเป็นมวยนะต้องลงมาเป็นผู้จัดการเหตุการณ์เองเลยนะแล้วสั่งการเองเลยนะพี่หนูเนี่ยรับรองได้ว่าผ่านงานนี้ไปเนี่ยไม่ต้องหาเสียงนะแล้ว
ครับ อือๆอืม อืม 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 <chuckles>
ไม่ต้องหาเสียงเลยเป็นนายกอีกสี่ปีแน่แน่นอนนะครับเพราะอะไรงานนี้มันสร้างสถานการณ์มันสร้างคนทีนี้พี่หนูก็ปอดปอดแหกเฮ้ยกูก็เอ่อมอบผู้จัดการทหารสูงสุดแต่กูก็ลงไปด้วยเว้ยอ่าเห็นไหมอย่างวันนี้ลงลงไปด้วยถูกไหมลงไปแล้วก็บอกว่าเออจะอยู่จนกระทั่งเออไม่กลับนะจะบอกว่าจะอยู่แล้วไม่กลับอ้าวทีนี้พอคุณเป็นนายกคุณลงไปด้วยไอ้ผบ.สูงสุดเอ่อผบ.สูงสุดก็เป็นผู้จัดการเหตุการณ์คราวนี้เอาชิบหายละในพื้นที่กูจะรายงานใครวะไอ้เหี้ยกูงงละถูกไหมครับมันก็งงไปหมดถูกไหมครับอ้าวทีนี้พี่หนูก็อะไรครับที่ทำแบบนี้ก็เพราะเฮ้ยกูไม่อยากรับผิดชอบเออเว้ยเดี๋ยวกูเป็นผู้จัดการเหตุการณ์เองเดี๋ยวกูสั่งผิดสั่งถูกเกิดอีกอาทิตย์หนึ่งเอ่อคนตายร้อยกว่าศพนะเฮ้ยกูก็ซวยดีวะอย่างเงี้ยถูกไหมกูก็เลยมอบผู้จัดการทหารสูงสุดไปแต่ว่ากูก็แผลบแผลบแผลบลงไปแบบแบบโบโพถูกไหมครับอ่าถูกไหม
อืม ครับ อือ ๆ ๆ อืม ครับ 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 อาๆ อา <chuckles> อา อือๆ ครับ
ทีนี้ถ้าพี่หนู get smart พี่หนูต้องลงไปเองบัญชาการเองเพราะพี่หนูสวมหมวกเต็ม
อืม
max วันนี้เพราะฉะนั้นถ้าพี่หนูนะไม่อยากรับผิดนะก็อย่าไปสวมหมวกรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนะครับนะให้คนอื่นเขาไปนั่งตำแหน่งนี้แทนเพราะว่าอย่าลืมนะครับ
อืม ครับ อือ ๆ
ผู้นำเนี่ยเขาให้มามาตัดสินใจแล้วมารับผิดและรับชอบนะฮะผู้นำเนี่ยเรามีเพื่อมาตัดสินใจนะครับ
ครับ